สวัสดีนะครับ พบกับ A อีกครั้งในช่อง A สาย Warp กับ A คนเดิมครับ และครั้งนี้นะครับจะเป็นต่อยอดจากครั้งที่แล้วนะครับที่ A พาไปพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่นะครับ MEA SPARK พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยนะครับ ที่การไฟฟ้าวัดเลียบนั่นเองล่ะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ ตรงทางเข้าของการไฟฟ้าวัดเลียบนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นที่ตั้งของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ตอนแรก A ก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีพิพิธภัณฑ์ เอกำลังมองหาทางม้าลายเพื่อจะข้ามไปการไฟฟ้าวัดเลียบเพื่อที่จะไปพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ ก็มาสะดุดตากับป้ายคำว่าพิพิธภัณฑ์ กลายเป็นว่าละแวกนั้นนะครับมีพิพิธภัณฑ์ซ่อนตัวอีกหนึ่งแห่งนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญ เอก็เลยได้ถือโอกาสเที่ยวทั้งสองพิพิธภัณฑ์ในวันเดียวเลย ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะงั้นนะครับใครที่มาละแวกนี้นะครับมาที่การไฟฟ้าวัดเลียบเพื่อเที่ยว MEA SPARK ก็สามารถมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญไทยได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสองพิพิธภัณฑ์ในวันเดียว สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงเวลา สี่โมงครึ่งนะครับใครสนใจก็มากันได้นะโดยที่เขาก็จะให้เราเนี่ยลงทะเบียนนะครับเพื่อได้รับการ์ดเป็นอุปกรณ์สำหรับการเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ
ความฝันของเราคือการเห็นประเทศไทยเป็นสังคมที่ยอมรับความเห็นต่างของทุกคน
อยากเห็นการเมืองที่ดี คือการเมืองที่คนทั่วๆไปอย่างเราสามารถมีความฝันได้ทำตามความฝัน
อยากเห็นสังคมแห่งความเท่าเทียม ไม่ว่าคนจะเป็นใครมาจากไหน เสียงและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคนเท่ากัน
เราคนไทยทุกคนเหมือนอยู่ในบ้านเดียวกัน บ้านหลังใหญ่ที่เรียกว่าประเทศไทย เราทุกคนเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ แล้วบ้านในฝันของเราเป็นแบบไหนครับ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ก็เป็นเหมือนแบบแปลนในการสร้างบ้านในฝันของเรา ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาชนคนไทยทุกคนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ในการเลือกตัวแทนมาออกแบบแปลนและสร้างบ้าน หรือสร้างประเทศให้เป็นในแบบที่คนไทยอยากไ
เริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็จะได้ดูตัววิดีทัศน์นะครับ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่น่าสนุกมากๆ สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ต้องบอกว่าตั้งอยู่ในอาคารโบราณเลยนะ เป็นอดีตบ้านเจ้าพระยารัตนาธิเบศร์พุ่มศรีชัยวันนะครับ เป็นอัครเสนาบดีสมัยรัชกาลที่ ห้า ก่อนที่จะมีการต่อเติมอาคารนะครับ จนมีขนาดเห็นในปัจจุบันสมัยรัชกาลที่ หก อีกทีนึง ดังนั้นนะครับ อาคารตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีอายุเกินร้อยปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเนื้อหาของพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ตอนแรกเอก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะเกี่ยวกับกฎหมายแล้วแบบเป็นมาตรานู้นมาตรานี้หรืออะไรหนักๆหรือเปล่า คำตอบคือมีเกี่ยวเนื่องครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นหนักหรือเข้าไปลึกอะไรขนาดนั้น เขาจะนำเสนอเนื้อหาที่ค่อนข้างย่อยง่ายนะครับ มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เรื่องเกี่ยวกับสังคม หรือตัวอย่างคดีที่เป็นที่พูดถึงในสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะการมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ไม่ต้องกังวลหรือว่าคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นเนื้อหาแน่นๆอะไรเกินไปหรือเปล่า บอกได้เลยว่าเราสามารถเที่ยวแบบเพลินๆได้เลยนะครับ มีอะไรให้เราดูแล้วก็เรียนรู้มากมายเลยทีเดียวสำหรับพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญแห่งนี้ครับ โดยในการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เราก็สามารถไปเล่นกับสื่อของเขาได้นะครับ ผ่านทางบัตรที่เขาให้เราลงทะเบียนตอนเข้ามาพิพิธภัณฑ์นั่นเอง และจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยให้คำแนะนำและอธิบายเรื่องราวต่างๆ ในแต่ละห้องของพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะมีรอบนะครับในการนำชมนะครับ ก็คือรอบเช้าสองรอบแล้วก็รอบบ่ายสองรอบ รอบเช้านะครับก็มีตอน เก้าโมงครึ่งกับ สิบโมง และรอบบ่ายก็มีบ่ายโมงครึ่งแล้วก็บ่ายสองนะครับ รอบละไม่เกิน สิบ ท่านนะครับ แต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องรบกวนให้จองรอบมาก่อนล่วงหน้า เดี๋ยวเบอร์ติดต่ออะไรต่างๆ เดี๋ยวเอจะไปไว้ในโพสต์ของเพจเอเช่นเคยนะครับ ไปดูกันได้นะ และนี่คือห้องประชุมวินิจฉัยซึ่งเคยถูกใช้งานจริงๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ก่อนที่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะย้ายศาลรัฐธรรมนูญไปไว้อยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแล้วนะครับ ห้องนี้ก็คือห้องที่ตุลาการแต่ละท่านนะครับ จะมาถกเถียงนะครับ เพื่อจะหาข้อสรุปของแต่ละคดีนั่นเอง โดยที่จะนำเสนอความคิดของตัวเองนะครับ แล้วก็ดูซิว่าจะได้รับการยอมรับอันไหนมากที่สุด โดยห้องนี้นะครับ ยังเหลือหลักฐานการบุด้วยโลหะนะครับ ไม่แน่ใจว่าตะกั่วหรือเปล่าเท่าที่เอจำไม่ผิดนะ เพื่อเป็นการกันไม่ให้มีการดักฟังสัญญาณจากภายนอกได้นะครับ และห้องข้างๆนะครับ ก็คือห้องพิจารณาคดีนะครับ ของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเคยถูกใช้งานมาก่อนนะครับ ห้องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าบุคคลทางการเมืองที่หลายๆท่านรู้จักนะครับ เคยมาอยู่ในห้องนี้แล้วนะครับ เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยมีทั้งคุณชวนหลีกภัยนะครับ คุณทักษิณชินวัตร หรือแม้แต่คุณสมัครสุนทรเวชก็เคยมาที่ห้องแห่งนี้แล้วเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องประวัติศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญแห่งนี้ครับ
ข้อเท็จจริงและรับฟังผู้ร้องหรือคู่ความเพิ่มเติมได้ ในห้องพิจารณาคดีแห่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งเพื่อดำเนินการไต่สวน โดยศาลจะเป็นผู้สอบถามพยานด้วยตนเอง
และที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นสิ่งจัดแสดงนะครับที่เอค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็คือพระไตรปิฎกนะครับ สากลพิมพ์อักษรโรมันฉบับปฐมฤกษ์นะครับ ซึ่งจัดทำนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นชุดแรกนั่นเอง มีทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ชุดหนึ่งอยู่ที่หอสมุดที่ยุโรปนะครับ ชุดหนึ่งอยู่ที่ศรีลังกา และชุดที่เหลืออยู่ในไทยหนึ่งชุดนะครับ ก็คือที่นี่นะครับ พิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าใครสนใจนะครับ มาดูกันได้นะครับ ในส่วนนี้ของพิพิธภัณฑ์นะครับ ถ้าพูดถึงรัฐธรรมนูญเราคงไม่พูดถึงประชาธิปไตยไม่ได้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราอ่ะไม่ได้ปกครองโดยระบบประชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยโซนนี้เขาจะเล่าถึงจุดเล็กๆที่เริ่มต้นนะครับ จนมาถึงประชาธิปไตยในปัจจุบันนะครับ ให้เราเห็นว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยมันมีวิวัฒนาการและเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยใครเคยประชุมแล้วมีการแลกเปลี่ยนของที่ระลึกกันบ้างไหมอันนี้นะครับเป็นของที่ระลึกที่ได้แลกเปลี่ยนมาจากประเทศที่มีการตั้งศาลรัฐธรรมนูญเช่นกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับเอเห็นมีของอินโดนีเซียด้วย มีของเกาหลีใต้ด้วยนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยถือได้ว่าเป็นสิ่งบ่งบอกว่ามีอีกหลายประเทศนะครับที่มีการตั้งศาลรัฐธรรมนูญ และโซนนี้นะครับเป็นห้องที่เล่าเกี่ยวกับตัวอาคารนะครับเราอุตส่าห์มาเที่ยวที่ศาลรัฐธรรมนูญแห่งนี้ทั้งทีนะครับเราก็ควรจะรู้จักที่มาที่ไปของอาคารที่เราเดินเที่ยวกันบ้างนะครับซึ่งอาคารนี้อย่างที่เอบอกนะครับเป็นอาคารอนุรักษ์นะครับมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าโดยที่เขาแบ่งเป็นโซนที่สีทึบๆนะครับอย่างที่เห็นอันนั้นจะเป็นโซนของพิพิธภัณฑ์ซึ่งอันนั้นเป็นโครงสร้างบ้านดั้งเดิมนะครับก่อนที่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกจะมีการสร้างส่วนต่อขยายก็คือตัวอาคารเชื่อมและก็อาคารที่เขาทำโมเดลเป็นสีใสๆนะครับอันเนี้ยถึงจะเป็นอาคารส่วนต่อเชื่อมเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกแล้ว และเราก็มาถึงโซนสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์กันแล้วนะครับยังไงเอก็ขอฝากพิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจยังไงสุดท้ายนี้นะครับเอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโอกาสหน้าเอจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะมีพิพิธภัณฑ์ไหนมาแนะนำอีกฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างครับกับทริปรถสาธารณะที่เอนำมาฝากนะครับ หรือสถานท่องเที่ยวที่เอนำมาฝาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถสาธารณะนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะ สำหรับครั้งนี้นะครับ เอก็จะโพสต์รายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ไว้ในเพจ ตามนี้เลย ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ รายละเอียดส่วนใหญ่ที่เอรู้ก็จะไปโพสต์ไว้ในนั้นนะครับ ของแต่ละทริป โดยที่ใครมีทริปที่อยากจะแนะนำหรือมีความรู้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ข้างล่าง ยังไงถ้าเอรู้ ก็จะเอามาตอบนะครับ หรือใครมีเส้นทางแนะนำ ก็ขอบคุณมากเลยครับ สำหรับครั้งนี้เอขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าเอจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากช่อง ASaiWarp ด้วยนะ ครั้งนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ